ความดีใจเนี่ยมันต่างกัน
ครับ
นะครับให้พ่อแม่หรือลูกได้ฟังจากตัวอย่างที่ ท่านผู้ฟังโทรมาเมื่อกี้นะครับ พ่อแม่บางคนเนี่ยพยายามยกตัวอย่างให้ลูกฟังก็ลูกบางทีลูกดื้อบ้างนะครับ
ครับ
ก็พยายามยกตัวอย่างให้ลูกฟังว่าอ้าวเอ็งไม่ดูลูกไอ้ดำไอ้แดงไอ้ลูกคนโน้นเหรอเขาเรียนหนังสือเก่งสอบได้ที่หนึ่ง เหล้าบุหรี่ไม่กินบุหรี่ไม่เหล้าไม่
ไม่ดื่ม
ไม่ใช่เหล้าไม่สูบ
เราไม่สูบบุหรี่ไม่ดื่ม
เพราะถ้าสูบเพราะถ้ามันเหล้าถ้าสูบเหล้าเนี่ยยิ่งกว่าดื่มแล้วครับ <laughs>
<laughs>
เพราะฉะนั้นเนี่ยยกตัวอย่างลูกชาวบ้านทั้งนั้น
อ่า
ยกตัวอย่างจนลูกตัวเองที่นั่งฟังอยู่ครับแค้นใจแค้นอะไรรู้ไหมครับเดี๋ยวมันจะถ้ามันถามได้มันคงถามแล้ว
ว่า
พ่อเคยสอบได้ที่หนึ่งเหรอ
อืม
แล้วที่พ่อสอนผมนี่เนี่ยพ่อเมามาใช่ไหม
อืม
ถ้าพ่อไม่เมาพ่อไม่พูดใช่ไหม
ครับ
ตัวอย่างที่เขาเห็นปัจจุบันเนี่ยมันภูมิใจตรงไหน ถูกไหมครับ
ครับ
ตัวอย่างที่เขาเห็นก็คือคนสอนน่ะ กำลังทำให้เขาดูอยู่ซึ่งเขามีความไม่สบายใจมีความ คิดมากในใจอยู่แล้วเขาจะเปิดรับฟัง ยิ่งยกตัวอย่างลูกคนอื่นด้วยยิ่งคับแค้นใจ
อืม
ท่านทราบไหมครับว่าถ้าเกิดว่าท่านยกตัวอย่างอย่างเช่น ยกตัวอย่างนายฉลาดลูกใครก็แล้วแต่ นับแต่วันที่ท่านยกตัวอย่างนายฉลาดคือศัตรูเบอร์หนึ่งของเด็กคนนี้ตลอดไป เพราะเด็กคนที่เป็นลูกของท่านที่ได้ฟังจะเกลียดนายฉลาดตลอดไป นี่คือวิธีสอนที่ผิดนะครับ
มันก็แปลกนะครับแล้วครับแล้วก็คุณสุเดชครับและท่านผู้ฟังครับ
ครับ
เจ๊เบาหรือยางบ่ลูกบ้านปุ้นพ่องเจ๊เบาหรือยางแบบเปิ้นพ่อง
ทำไมไม่พูดว่า ทำไมไม่เอาตัวอย่างพ่อกับแม่บ้าง <laughs> ก็ต้องทำให้เขาดูเป็นตัวอย่างก่อนนะครับแล้ว
<laughs> เออ หันจังอู้เนาะวันนี้เจ๊เบากับเจ๊เบาพ่อแม่นี่บอกกล้าอู้ครับ
เอา พูดไม่ได้
ไปเปรียบ <laughs> ไปเปรียบเทียบนอกบ้านพุ่น
เดี๋ยววันหลังเด็กมันจะถามว่าทำให้ดูสิ
เออ
ถ้าไม่เคยสอบได้ที่หนึ่งก็ไปเรียนใหม่ ลงกศน.สอบไปได้ที่หนึ่งเนี่ยผมจะทำตาม
ก็ลาลูกถึงจะเชื่อ
แล้วลูกจะเชื่อเป็นไปได้ไหมแบบนี้คุณปุ้ย
สมัยนะครับตั้งแต่จัดรายการมาผมก็ยอมท่านคนเดียว
มันเลยแล้วครับ
<laughs> คือเวลาท่านผู้ศึกษาอู้นะ ผมพยายามจะมองเพราะมันเหมือนกับผมเป็นคริสเตียนนะครับเนาะจะมีพระคัมภีร์เรื่องบุตรน้อยหลงหาย
ครับ ครับ
หายไปจากละปอกก็พยายามจะติดตามหา
ครับ
ลูกบ่าวคนนี้ ปรากฏว่าปีอ้ายเนี่ยจัง ว่าผมอยู่กับป่อเนี่ย ทำทุกอย่างทำจุยป่อว่าทำงานป่อยังบ่ ดีใจเต่ากับลูกป่อที่ไปเสบเลเทเมาไปเอาละปิกบ้าน
ครับ
ป่อบอกว่า อายอยู่กับป่อป่อมีความสุขสุดแต่ป่อได้น้องกลับมาอยู่กับอายเนี่ยเขาเปลี่ยนจากคนที่หน้ามือเป็นหลังมือมาอยู่เขาจะดีใจเขาก็
ผมมีเมื่อกี้อ่านบทกลอนให้ฟังแล้วนะครับ
ครับ
จดหมายถึงลูกจากท่านคณากรเพียรชนะนะครับผู้รักษา ศาล เยาวชนและครอบครัวจังหวัดน่าน
ครับ
ท่านฝากไว้เมื่อวานนะครับ ย่อหน้าแรก ที่บอกว่าพ่อแม่ไม่มีเงินทองจะกองให้ จงตั้งใจภาคเพียรเรียนหนังสือ
ครับ
อ่ะยกตัวอย่างไม่ต้องไกลยกตัวอย่างผม เล็กๆทำประมงครับคนเลนะครับที่มาอยู่บนดอยเนี่ยนะครับ
นี่นะครับ คนใต้ <laughs> เอาเป็นคนชาวประมง
ครับ
พื้นเพพ่อแม่เป็นคนประมง
เด็กๆผมก็เลี้ยงวัวผมมีวัวอยู่2ตัว
ครับ
ดำนาไถนาทำเป็นหมด นะครับออกทะเลทำเป็นหมดเพราะพ่อแม่ ไม่มีเงินทองจะกองให้
ไม่มีเงินทอง
ถูกไหมครับเราต้องผมมีน้อง5คน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย มีหนทางเดียวที่จะได้ดีได้ก็คือการเรียนหนังสือ
คือ
พี่น้องที่ ฐานะพอๆกันนะครับ
ตุก
วิธีที่จะต่อยอด ฐานะทางครอบครัว ให้กับวงตระกูลของตนเองได้ก็คือให้ลูกเรียนหนังสือ เพราะการเรียนหนังสือเนี่ยเด็กคนนั้นจะไปอยู่ในเวทวงของบัณฑิต ก็คือเพื่อนนักเรียน
ครับ
นะครับไปอยู่กับเพื่อนนักเรียนนิสัยเนี่ยความประพฤติก็จะต่างกับกรณีอยู่กับ
บ้าน
เด็กตามบ้านเพราะเด็กตามบ้านเขาก็ไม่รู้จะทำอะไรกลางค่ำกลางคืนก็นัดไปลักไก่ขโมยไก่ชาวบ้านดีกว่า สนุกดี
ครับ
สำหรับเด็กเป็นเรื่องสนุกแต่สำหรับเจ้าของไก่ทุกข์มากๆนะครับ
ครับ
ผมเคยถามเด็กที่ขโมยไก่นะครับ สดๆร้อนๆเนี่ยนะครับ4ตัว ไม่เอ่ยชื่อนะครับถามว่าลูกแล้วเลี้ยง ไก่หรือเปล่า เขาบอกเขาเลี้ยง นานไหมกว่าจะได้ขายนานมาก
อืมครับ
อ่ะ แล้วถ้าเกิดคนอื่นมาขโมยไก่ของตัวเราเนี่ย เราเสียใจไหม เสียใจ อ่ะเอาใหม่ ถ้าเกิดเด็กคนอื่นมาขโมยไก่พ่อแม่ของเรานะไม่ใช่ขโมยไก่เรานะขโมยไก่พ่อแม่ของเราเนี่ยพ่อแม่เสียใจไหมเสียใจ
ครับ
ถามอีกทีตัวเราโกรธไหมโกรธโกรธแล้วจะทำยังไงเขาก็อาจจะไปทำร้ายเขาก็ได้
ครับ
ถ้างั้นหนูรอเวลาที่จะถูกทำร้าย
<laughs>
ไม่รอดครับต่อให้ดำเนินคดียังไงเขาก็มีความแค้น
เดี๋ยวครับขออนุญาตครับอันนี้เป็น สอนหรือจะว่า
ครับ
<laughs> ผมไม่ผม กลับมาทำใจท่าน
ผมเอาเรื่องจริงมาพูดเล่น
คืออีครับ
แต่มันเป็นเรื่องจริง
คือเหมือนกับเดี๋ยวนี้คือผมพอรูปไหมเนาะแต่ก่อนถ้าหมายถึงศาลเนี่ยอู้ไงว่า บ้านผมคนบ้านนอกนะจะกลัวมากถ้าทำความคิดแต่แบบผมได้หันแล้วว่า วิธีการของศาลเด็ก และครอบครัวนี่เป็นจะอี้
ครับ
นี่ท่านใจของแต่มาอู้บอกว่าเนี่ยถ้าตัวไปลักไก่ ของปอตัว เกลียดก็เกลียดแต่อย่างไรจะไปตีหัวเขาท่านก็เลยบอกว่าอันนั้น
รอเวลา
ไอ้รอเวลาเขาจะมาแบบนี้
วันหนึ่งเขาจะมาให้เตรียมพร้อมไว้
ครับ ครับมาแน่นอน
มา <laughs> ก็เขาโกรธอะครับเขาก็มีญาติพี่น้องเขาก็ได้นะครับ
<laughs> ครับโอเคครับ
เชิญครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับโอ้ย
ครับสวัสดีครับท่านสมัติครับ
เออ ไอ้สาเหตุที่ยาเสพติดมันระบาดมากตอนนี้แล้วก็คดีต่างๆเกิดขึ้นมากอะนะ
เสียงประจักษ์เพชรนิน
อ๋อครับ
ครับ
คนหนึ่งก็มาจากการทำงานของตำรวจที่ยากขึ้นอ่ะ
ครับครับครับสารวัตร
นะ เออ และอย่างหนึ่งเดี๋ยวนี้มันออกอะไรมีกฎหมายออกแต่ละฉบับว่าออกมาแบบคุ้มครองโจรไง
ครับ
ครับ
เด็กดีๆไม่สนใจหรอก
อืมอืม
ออกมาแต่ละฉบับเนี่ยดูแล้วมันคุ้มครองคนทำผิดทั้งนั้น
ครับ
นะ ไอ้เนี่ยเรื่องนี้มันแบบว่า ผู้ที่มี ความรู้อะไรเขาก็ออกกฎหมายมาคือพูดง่ายว่าไม่ได้คิดเองอะเลียนแบบต่างประเทศทั้งนั้นอะดูแล้วแต่ละฉบับนะ
ครับ
ครับครับ
มันอย่างเงี้ยบางทีบ้านเมืองเราอะบางกฎหมายบางฉบับมันใช้ไม่ได้หรอก
ครับ
ใช่ไหมแต่เขาไม่มองถึงตัวนี้เขามองผลงานครับ
ครับใช่ครับท่านครับ
ออกมาดีเด่นค่าออกกฎหมายฉบับนี้ได้เลย ผมว่าบางครั้งเนี่ยการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นส่วนสำคัญมาก
ครับ
ที่ต่างๆมันเกิดขึ้นนะเนาะ
ครับ
ครับ
ท่าน
เพราะอยากข้อเสนอแนะอยากฟังข้อเสนอแนะ
อยู่กับ เพราะว่าท่านอยู่บนชนท่านมองว่าตอนนี้ผมยิ่งดูเด็กต่ำกว่านี้แล้วก็ ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยของน่านนี่ตั้งแต่กฎหมายนี้ออกเนี่ยเด็ก ต่ำกว่า17ปีจะทำผิดเยอะมากท่านสามารถรู้ความเคลื่อนไหวทุกอย่าง ท่านมองภาพนี้ว่าถ้ากฎหมายแบบนี้คุ้มครองโจรหรือคุ้มครองเด็กผิดเนี่ยการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจการปราบปรามยากขึ้นใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ยากขึ้นมากๆเลย นะแล้วเดี๋ยวนี้อาชญากรรมอ่ะอาชญากรนะดูที่อายุต่ำกว่า17 ต่ำกว่าตรงนั้นนะ
ครับ ครับ
ครับ
สังเกตดู
ครับ
พวกนี้คือพวกส่วนสำคัญเลยแล้วเด็กเดี๋ยวนี้บ้านเมืองเราเดี๋ยวนี้ก็รู้อยู่ว่าเด็กตั้งแต่อายุ14ก็เริ่มละ
ครับ
เริ่มเกเรเริ่มเป็นทุกสิ่งทุกอย่างเข้ามาแล้ว แล้วกฎหมายก็ออกตามมาเพื่อช่วยคุ้มครองเด็ก
ครับ
กลัวเด็กเด็กไม่ดีอ่ะคุ้มครองโจรอ่ะ
เต็มที่เลยครับท่านครับเต็มที่เลยครับ ถูกใจครับถูกใจนั่งยิ้มกันอยู่
<laughs> ผมบางทีอึดอัดอึดอัดแทนตำรวจก็
อืมครับ
เหมือนกันและอย่างกฎหมายออกมา การขอหมายค้นต้องขอหมายจากศาลเท่านั้น
ครับ
ครับ
คิดดูพื้นที่เราอ่ะไปขอจากศาลอ่ะแล้วผมไม่ได้ว่าศาลนะ
อืม ครับครับ
เองท่านไม่เคยออกพื้นที่ท่านรู้ไหมว่าพื้นที่เป็นยังไง
ครับ
บางทีการคำนวณการเขียนคำร้องอ่ะนะ มันอาจจะไม่เรียบเรียงโดยที่ว่าเรื่องจริงอ่ะมันอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าเขียนคำร้องไปอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ ครับ ครับ
พอศาลอ่านดูแล้วมีข้อสงสัย
ครับ
ปั๊บก็ยกประโยชน์ ยกคำร้อง
ครับ
ถ้าเสร็จแล้วตำรวจจะมีกิจการทำงานเดินทางมาจากด่านช้างมาขอหมายค้น
ครับ
ไม่ได้
ครับ
กลับไปก็ไปค้นทำไมวะ
ขอ ขอหมายค้นขอเดี๋ยว
ถูกไหม
ครับ
เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวนะครับ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เรื่องจริงเรื่องจริงการทำงานของตำรวจเพราะฉะนั้นบางครั้งเนี่ยตำรวจเขาไม่กล้าพูดอ่ะไม่กล้าระบายอ่ะ
ครับ ครับระบายได้เต็มที่ครับ
ใจน้องๆผมเห็นใจน้องๆอ่ะจะทำงานอยู่
ครับ แต่ถามนิดนึงว่าขอหมายค้นศาลเด็กหรือเปล่าครับ
อ๋อคือผมพูดทั่วๆไปไง
อ๋อรอดตัวไปผมนึกว่าศาลเด็ก
ครับ
<laughs>
จริงจริงๆนะที่ผ่านมานะ
<laughs> จริงครับจริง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 
ครับ
ว่าเขาจะ
นะครับ
ดูแล้วเราก็ต้องอธิบายหมดบ้านเป็นยังไงสภาพเป็นยังไง เดี๋ยวนี้ที่เราอาชญากรรมเกิดขึ้นมากๆเพราะอะไรเพราะมีการสะสมอาวุธในบ้านเราไม่ได้ไปตรวจค้นมีการ
อืม
ครับ
สะสมยาเสพติดมีการสะสมสิ่งผิดกฎหมายในบ้านเมื่อก่อนนี้พอเราสงสัยปั๊บน่าสงสัยปั๊บเราก็ไปค้นได้เลยใช่ไหมใช่
ครับ ครับ
ครับ
เดี๋ยวนี้โอ้โหมันจะประคุณเอ้ยก็จะขอหมายได้เดินทางมาค่าน้ำมันก็ไม่ค่อยมี แล้วพอเสร็จแล้วศาลยกคำร้องอีกมันทำให้ท้อแต่ไม่เสียกำลังใจไง
ครับ
ครับ
อืม
ก็ไม่รู้ก็พูดไประบายไปจะไม่ได้ผลไม่ได้ผลงบฝากไว้กันแล้วกัน
ดีครับดีครับ ดีครับ ดีครับดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับเดี๋ยวตอบเป็นประเด็นประเด็นไปนะครับ ก็เป็นการนั่งสนทนากันอย่างปกติท่านก็ได้ตำรวจก็ได้ระบายมาบ้างเพราะบางครั้ง
ครับ
มันก็เป็นเรื่องจริงนะครับ ทีนี้เนี่ยอย่างเช่นประเด็นแรกเนี่ยเรื่องกฎหมายที่แก้ใหม่เนี่ยนะครับเอาเรื่องกฎหมายก่อน
ครับ
นะครับ แต่เดิมเนี่ยก็บอกว่า อันนี้พวกสาก็ไม่ได้เห็นด้วยกับกฎหมายที่แก้ใหม่นะครับผมเองเลยครับอย่าไปยกตัวอย่างใคร
อืม
ก็คือเด็กสมัยก็แก้เป็นว่าของเดิมเด็กอายุไม่เกิน 14 ไม่ต้องรับโทษ ตอนนี้ขยายเป็น 15 แล้วครับ
อืม
ถามว่า เฮ้ยแล้วความประพฤติของเด็กนิสัยและความประพฤติของเด็กปัจจุบันเนี่ย มันสมัยก่อนเด็กที่จะทำความผิดเนี่ยจะเป็น 17 17 18 19 ท่านสังเกตไหมครับ ก็จะเข้าระดับแบบปวช ปวส แล้ว
ครับ
ไม่ใช่ม.1 นะครับ
ครับ
เดี๋ยวนี้มอต้น
จะเป็นปวช ปวส แล้วครับ ทีนี้เนี่ย มันน่าจะแก้ว่า ลดจาก 14 มา 13 นะ ทีนี้มันแก้ขยายไปเป็น 15 พอแก้ขยายไปเป็น 15 ผลเป็นยังไงครับ ตอนนี้เด็กที่กระทำความผิดกลายเป็นโหลดจาก 16 17 มาเป็น
ต่ำกว่า 15
12 13 14 ที่ท่าน
สวัสดี
อย่าว่าแต่ท่านสารวัตรเลยครับ ประชาชนก็เข้าใจอย่างนั้นว่ากฎหมายออกมาคุ้มครองคนกระทำความผิด
ครับ
นะครับ แต่ ทำไมถึงเขาถึงออกอย่างนั้น เราต้องไปดูที่มาของกฎหมายนะครับ ที่มาของกฎหมายเนี่ย เขา ไม่มุ่งเน้นที่จะจับกุมเอาแล้วเอาไปขัง เขามุ่งเน้นในการที่จะฟื้นฟูนิสัยและความประพฤติ เขาเลยตั้งองค์กรขึ้น มาเยอะแยะมากมายเพื่อฟื้นฟูนิสัยและความประพฤติของเด็กและเยาวชน ท่านนึกภาพออกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กที่ถูกจับมาเนี่ยแทนที่จะถูก สั่งส่งขัง แบบ
กักขัง
กักขังเนี่ยก็จะเอามาฟื้นฟู
ครับ
ถามว่าคำถามนี้เนี่ย มีคนถามเหมือนกันว่าอ้าวทำไมไม่ขังให้ตายตายไปเลย
และสันดานนี่แหละเนาะ
ผมก็ถามใหม่ว่า ถ้าเป็นลูกท่านเนี่ยท่านจะพูดอย่างนี้ไหม
อืม
ท่านก็ต้องมาวิ่งเต้นยัดเงินแล้วบอกว่าให้ช่วย
เบาๆหน่อย
เบาๆหน่อย มันตรงกันข้ามนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องคิดว่าเด็กทุกคนคือญาติพี่น้องเราไม่ใช่ก็ต้องคิดอย่างนั้น
<laughs> อ่า
เพราะเมื่อคิดอย่างนั้นทัศนคติเราก็จะเป
ครับ ครับ
ลี่ยนเป็นฟื้นฟูเขา มันเหมือนกับป่าต้นน้ำเหมือนแม่น้ำเหมือนจังหวัดน่านอ่ะ
ครับ
จังหวัดน่านเป็นป่าต้นน้ำ
ครับ
แล้วมันไหลไปเจ้าพระยา
ครับ
แล้วก็ออกที่กรุงเทพ
ครับ
อายุของเด็ก12 13 14ก็คือเหมือนป่าต้นน้ำเพราะไอเด็กพวกนี้มันอาจจะมีอายุ100 ปีก็ได้
อืม
เพราะฉะนั้นช่วงอายุนี้ของเขาก็คือ เป็นการเริ่มต้นเรียนรู้เรื่องราวทางโลก
ครับ
ถูกไหมครับเมื่อเขาเรียนรู้ในทางที่ผิดเนี่ย ถามว่า แล้วเราจะโค่นทิ้งเลย <laughs> ไอ้ต้นไม้ต้นนี้เราตัดทิ้งเลยเหรอยังถามว่าทำไมยังเพราะว่าเราเป็นผู้ใหญ่ เราจะแก้เขาได้หรือไม่ได้อยู่ที่ความสามารถเราแล้ว
ครับ
ถ้าเกิดเราแก้ไขเขาไม่ได้แล้วเรามาด่าว่าเขาเลวเนี่ย เฮ้ยเราก็ต้องด่าตัวเองด้วยว่าเป็นผู้ไม่มีความสามารถ ถูกต้องไหมครับ
ครับ
เพราะเราอะอยู่มานานกว่าเขา
อืม
เราอยู่มา 40-50 ปีผู้ปกครองนะครับผู้ปกครองฟังนะครับ ไม่ต้องไปผลักภาระให้คนอื่นแก้เลยนะครับ ผู้ปกครองนะครับมีหน้าที่ต้องแก้ท่านหามาพันล้านนะครับหามาได้100 ล้านนะครับถ้าลูกติดยาไม่ถึงปีแล้วครับพันล้านเกลี้ยงครับ ถูกไหมครับ
เดี๋ยวก็ประกันเดี๋ยวก็ถูกลัก
เดี๋ยวมันก็เอาไปเสพไปเลี้ยงเพื่อนหมดครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าท่านจะหาเงินมาได้มากแค่ไหน ถ้าลูก มีความประพฤติเสียหาย หรือมีพฤติกรรมเสี่ยงเงินที่ท่านหามาเป็นตากแดดตากฝนมาเป็น10-20 ปีหมดครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเจียดเวลาแทนที่จะได้มา